เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่สามารถที่จะจับกลุ่มนายตู้ห่าวหรือดำเนินคดีนายตู้ห่าวได้เลย เพราะนายตู้ห่าวบอกว่าใครมีเงินทำได้ทุกอย่าง อย่างนี้เป็นการตบหน้าอัยการทั้งแผ่นดินครับ โปรดพิจารณารื้อฟื้นคดีเผาสวนงู และตั้งคณะกรรมการสอบสวนการสั่งคดีของอัยการจังหวัดภูเก็ตกับพวก ว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ทั่วๆไปอาจจะมองว่ารวดรวดเร็วนะครับ รวดเร็วซึ่งปกติแล้ว แต่อันนี้ขอไปให้เขาตรวจข้อเท็จจริงก่อนนะครับ ว่าที่เขาสั่งอย่างรวดเร็วเนี่ยนะ มาจากการสั่งสำนวนรวมหรือว่าสั่งสอบสวนเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างไร เดี๋ยวภาคแปดจะรายงานเข้ามาที่กรุงเทพเนี่ยครับ
ชูวิทย์แฉคลิปตู้ห่าวจำนวนหนึ่งแผ่น และสำเนาเอกสาร เฟซบุ๊ก ของ ท่านชูวิทย์กมลพิสิทธิ์ โพสต์ลงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้ร้อยหกสิบห้า จำนวนสองแผ่น ตามที่ กระผมได้ยื่นหนังสือถึงท่าน กรณีอัยการจังหวัดภูเก็ตสั่งไม่ฟ้องในคดีนี้นั้น เนื่องจากคดีดังกล่าวเป็นที่สนใจและเคลือบแคลงสงสัยของพี่น้องประชาชนคนไทย ทั้งประเทศ เพื่อประโยชน์ในการสอบสวนคดีนายชัยณัฐ กรชยานันท์หรือตู้ห่าวกับพวก ซึ่งเคยตกเป็นผู้ ถูกกล่าวหาในคดีจ้างวานพยายามฆ่าผู้อื่น และจ้างวานวางเพลิงเผาทรัพย์สินของผู้อื่น ข้าพเจ้าขอส่งพยานหลักฐานใหม่เพิ่มเติมคือ คลิปเสียงของนายชัยณัฐภูเก็ตมีคำสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาใช่หรือไม่ เพราะเป็นที่สงสัยของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่เชื่อว่านายตู้ห่าว ติดสินบนเจ้าพนักงานของรัฐทำให้ตนกับพวกหลุดพ้นคดีใช่หรือไม่ นารีตัณฑเสถียรในฐานะอัยการสูงสุด ผู้ทรงความยุติธรรม และเป็นทนายแผ่นดิน โปรดพิจารณารื้อฟื้นคดีเผาสวนงู และตั้งคณะกรรมการสอบสวนการสั่งคดีของอัยการจังหวัดภูเก็ตกับพวก ว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ จากคำพูดนายตู้ห่าวที่กล่าวว่า ไปดูที่ภูเก็ตสิ แล้วจับกูได้เหรอ ใครมีเงิน ทำได้ทุกอย่าง ซึ่งแสดงว่า นายตู้ห่าวยอมรับว่าได้ติดสินบนเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วทำให้หลุดพ้นคดีตามที่นายตู้ห่าวพูด ใช่หรือไม่ จึงกราบเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและพิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายหากได้ผลประการใดโปรดแจ้งให้ข้าพเจ้าและพี่น้องประชาชนทราบด้วยจากขอบพระคุณยิ่ง นี่คือหนังสือที่ ผมส่งถึงท่านนารีตัณฑเสถียร อัยการสูงสุด เป็นครั้งที่สอง เพื่อขอให้รื้อฟื้นคดีเผาสวนงูที่จังหวัดภูเก็ตและขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน อัยการจังหวัดภูเก็ตกับพวกกรณีการสั่งคดีนายตู้ห่าวคือสั่ง ไม่ฟ้อง ทั้งทั้งที่ตำรวจภาคแปดได้แสดงความเห็นแย้งขอให้สั่งฟ้องแล้วก็ตาม เพราะในคดีนี้นั้นสำนวนหนาถึงแปดร้อยหน้า เมื่ออัยการจังหวัดภูเก็ตได้รับสำนวนดังกล่าว เพียงวันเดียว ปรากฏว่าท่านสั่งไม่ฟ้อง ท่านอ่านจบได้อย่างไรสำนวน แปดร้อย หน้าภายในหนึ่งวัน แล้วสั่งไม่ฟ้อง กรณีจึงเป็นที่สงสัยของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ กอบกับการที่ ท่านชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้ออกมาเปิดคลิปเสียงและภาพ ของนายตู้ห่าว ที่แสดงความอหังกาอยู่เหนือคนไทย ผมเป็นคนไทย นายตู้ห่าวก็มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยจากการแปลงสัญชาติ แต่นายตู้ห่าวถึงขั้นที่พูดว่ามีเงินซื้อได้ทุกอย่าง ไปดูที่จังหวัดภูเก็ตสิ จับกูได้เหรอ อย่างนี้เป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนหรือไม่ จึงเท่ากับเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่นายตู้ห่าวยอมรับว่าตนเองนั้น ได้ใช้เงินติดสินบนเจ้าหน้าที่ของรัฐใช่หรือไม่ จึงมาส่งหนังสือตามสิทธิของ รัฐธรรมนูญให้ท่านอัยการสูงสุดเพื่อสั่งคดีต่อไป
สมมุติว่าในการยื่นในครั้งนี้ครับหลักฐานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงหรือภาพอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ามันไม่คืบหน้าจะทำยังไงต่อไปอะครับ
เอาคืบหน้าแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่นำเข้าสู่สำนวน เป็นการยอมรับของผู้ต้องหาที่กระทำความผิด ที่ยอมรับ ต่อหน้า กลุ่มประชาชนที่อยู่ในห้องดังกล่าว และเมื่อท่านชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้นำคลิปภาพและเสียงมาเปิดเผยต่อสาธารณชน ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ดูแล้ว ผม รู้สึกหดหู่ และเห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศเรานั้นถูก คนจีนสีเทาที่แปลงสัญชาติตบหน้า กลางที่สาธารณะ แล้วสำนักงานอัยการสูงสุดจะอยู่เฉยๆหรือ ท่านต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่างครับ โดยรูปการเป็นที่สงสัยว่าเป็นอย่างนั้นครับ และเมื่อนายตู้ห่าวมาพูดอย่างนี้ในภายหลัง เท่ากับนายตู้ห่าวยอมรับว่าตัวเองนั้น มีเงินและมีอิทธิพลสามารถทำได้ทุกอย่าง และท้ายไปดูที่จังหวัดภูเก็ตว่าแล้วจับกูได้เหรอ ก็หมายความว่าตัวเองนั้นไปกระทำความผิดจริง แต่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่สามารถที่จะจับกลุ่มนายตู้ห่าวหรือดำเนินคดีนายตู้ห่าวได้เลย เพราะนายตู้ห่าวบอกว่าใครมีเงินทำได้ทุกอย่าง อย่างนี้เป็นการตบหน้าอัยการทั้งแผ่นดินครับ เพื่อความ โปร่งใส ต่อสาธารณชน เรื่องนี้สำนักงานอัยการสูงสุดในยุคนี้ ควรทำให้กระจ่างแจ้งและโปร่งใส เพราะพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศสงสัยเป็นอย่างมากว่าทำไมนายตู้ห่าวหรือกลุ่มคนจีนสีเทากลุ่มนี้จึงมีอำนาจและอิทธิพลเหนือกฎหมายเหนือกว่าพี่น้องประชาชนคนไทยซึ่งพวกเราเป็นประชาชนคนไทย ยอมรับไม่ได้ครับ
การที่เราพิจารณาสำนวนต่างๆภายในหนึ่งวันอย่างเงี้ยมันมองว่ามันเป็นเรื่องที่มันผิดปกติหรือเป็นไปตามกฎหมายหรืออะไรยังไงบ้างไหมครับท่าน
เอ่อ ทั่วทั่วไปอาจจะมองว่ารวดรวดเร็วนะครับ รวดเร็วซึ่งปกติแล้ว แต่อันนี้ขอไปให้เขาตรวจข้อเท็จจริงก่อนนะครับว่าที่เขาสั่งอย่างรวดเร็วเนี่ยนะ มาจากการสั่งสำนวนรวมหรือว่าสั่งสอบสวนเพิ่มเติมหรืออะไรอย่างไรเดี๋ยวภาคแปดจะรายงานเข้ามาที่กรุงเทพเนี่ยครับ
ในส่วนของคดีข้อหาพยายามฆ่าในในข้อหาของไอ้คดีเนี่ยครับเผาสวนงูตรงเนี้ยคดีอื่นที่มันมีการพิจารณาแค่หนึ่งวันมันมีไหมครับท่าน ที่มันเป็นข้อหานี้เลยครับพยายามฆ่าแล้วก็มีพวกวางเพลิงปล้นทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยมันมีพิจารณาแค่วันเดียวแล้วก็สั่งไม่ฟ้องเลยไหมมีไหมฮะก่อนหน้านี้ฮะ
อืมปกติแล้วไม่มีครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเคสแรกเลยไหมครับ
เอ่อ อาจจะนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องขอดูเขาแจ้งข้อเท็จจริงก่อนเพราะว่าข้อเท็จจริงที่เราทราบเนี่ยเราทราบจากข่าวแต่ถ้าเราไปตรวจดูสำนวนเนี่ยครับที่ภาคแปดจะตรวจแล้วส่งเข้ามาเนี่ยจะยืนยันวันที่ทั้งหมดว่ารับสำนวนมาวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วสั่งอะไรวันที่เท่าไหร่เช่นมีการสอบสวนเพิ่มเติมไหมหรือว่าผลการสอบสวนเพิ่มเติมกลับมาแล้วแล้วสั่งอะไรวันที่เท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ขอบคุณครับเป็นคำถามที่ดีระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยนะครับเป็นระเบียบที่เรามีไว้เพื่อ ยืนยันความสุจริตในการทำงานเพราะนั้น ถ้ามีอะไรก็ตามตรวจสำนวนอย่างเงี้ยครับเราสามารถตรวจได้ว่าวันที่เท่าไหร่รับเรื่องมาแล้วสั่งอะไรวันที่เท่าไหร่แล้วเขียนเหตุผลอะไรอย่างไร ระเบียบนี้ครับคือหลักประกัน ที่สำนักงานสูงสุดได้สร้างไว้ให้ประชาชนคือการสั่งสำนวนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ลงลายมือชื่อลงวันที่เพื่อสามารถตรวจสอบกันได้ตลอดนะครับก็ตรงนี้ก็ขอ เวลานิดเดียวแหละครับเดี๋ยวภาคแปดรายงานมาคืบหน้ายังไงก็จะแจ้งกลับให้ทางคุณวัชระทราบด้วยนะครับ